เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 5 ประจำปีงบประมาณ 2567 ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม คณะผู้บริหารโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนชุมชน ผู้แทนผู้ปกครองนักเรียน คณะครู ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวพรจากฟ้าแก้วใส นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/7 ในนามพิธีกร ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ ลำดับแรก ดิฉันใคร่ขออนุญาตแนะนำบุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงเรียนดังต่อไปนี้ค่ะ ท่านแรก ท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม ท่านผู้อำนวยการสุคนอ้วนแก้วค่ะ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม และอดีตท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม ท่านผู้อำนวยการสมชาติคำหา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคมคนปัจจุบัน นางภัทรวดีมีระหง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ และฝ่ายบริหารงบประมาณและแผนงาน นางคุณัญญารักชุมชน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป และฝ่ายกิจการนักเรียน นายศักดิ์สิทธิ์กุณรักษ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสาวบุษราปุณริบูรณ์ ผู้แทนชุมชน ข้าราชการบำนาญ นายสุพัฒน์มืดนนท์ ผู้แทนผู้ปกครอง นางอรณีสิริพลา นางสุขใจแก้วใส ลำดับถัดไปจะเป็นการกล่าวต้อนรับ 5 ภาษาจากตัวแทนนักเรียนในภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น และภาษาเยอรมัน ภาษาไทยโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/8 ภาษาอังกฤษโดยนายการดีแก้วใส นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ภาษาจีนโดยนางสาวณัฐชาบัณฑิต นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/3 ภาษาญี่ปุ่น โดยนางสาวอาทิตย์รดาชัยประยูรหัตยา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 และภาษาเยอรมันจากนางสาวซีรีน นักเรียนแลกเปลี่ยนจากประเทศเยอรมนี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 เรียนเชิญค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม นางภัทรวดีมีระหง เป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม ได้กล่าวต้อนรับท่านคณะกรรมการอย่างเป็นทางการ เรียนเชิญค่ะ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงค่ะ ลำดับถัดไปก่อนที่ท่านคณะกรรมการจะดำเนินการประเมิน ทางโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม ขอนำเสนอวิดีทัศน์แนะนำโรงเรียน บริบทประวัติของโรงเรียนโดยสังเขปและตามด้วยวิดีทัศน์การรับการประเมินคุณภาพภายนอกตามมาตรฐานและตัวชี้วัด เรียนเชิญรับชมและรับฟังค่ะ ลำดับถัดไป เรียนเชิญท่านคณะกรรมการได้แนะนำตนเอง กล่าววัตถุประสงค์การประเมิน พบปะ และดำเนินการประเมินตามแนวทางต่อไป เรียนเชิญค่ะ